จดหมายลาตายก่อนการฆ่าตัวตาย คำที่ปรากฏบ่อยที่สุดคือ พ่อและแม่ เผยผลวิเคราะห์ พบว่าคำเกี่ยวกับครอบครัวปรากฏมากที่สุดค่ะ ตามรายงานวิจัยเรื่อง ลักษณะของการฆาตกรรมก่อนฆ่าตัวตาย ผ่านการวิเคราะห์จดหมายลาตาย ซึ่งมูลนิธิเพื่อการเคารพชีวิตแห่งเกาหลี เผยแพร่เมื่อไม่นานนี้ ระบุว่าคำที่อ้างถึงพ่อแม่ เป็นคำที่ปรากฏบ่อยที่สุดในจดหมายลาตายของผู้เสียชีวิตค่ะ การวิจัยครั้งนี้ครอบคลุมกรณีการฆ่าตัวตายทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามสิบแปด กรณี ที่เกิดขึ้นระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบ โดยทีมวิจัยได้ร่วมมือกับภาควิชาประสาท และวิทยาศาสตร์ความเข้าใจ มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งเกาหลี หรือ ไค เอส เพื่อวิเคราะห์จดหมายลาตายอย่างละเอียดด้วยเทคโนโลยี ประมวลผลภาษาธรรมชาติ ทีมวิจัยได้เปรียบเทียบระหว่าง จดหมายลาตายของผู้ที่ฆ่าคนอื่นก่อนฆ่าตัวตาย จำนวน สองร้อยเก้า ฉบับจากทั้งหมด สองร้อยสิบห้า ฉบับ กับจดหมายลาตายของผู้ที่ฆ่าตัวตายทั่วไป จำนวน สี่ร้อยสิบแปด ฉบับ จากทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ฉบับ เพื่อทำการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบ ผลการวิเคราะห์พบว่า ทั้งผู้ที่ฆ่าคนอื่นก่อนฆ่าตัวตาย และผู้ที่ฆ่าตัวตายทั่วไป คำที่ปรากฏบ่อยที่สุดในจดหมายลาตายคือ พ่อและแม่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้ตายยังคงคิดถึงครอบครัว โดยเฉพาะพ่อแม่มากที่สุด แม้ในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนตายค่ะ ในการวิเคราะห์ความแตกต่างของอารมณ์ในจดหมายลาตายของทั้งสองกลุ่ม โดยใช้โมเดล ยี่สิบแปด หมวดหมู่อารมณ์ ที่วิจัยพบว่า จดหมายของผู้ที่ฆ่าคนอื่นก่อนฆ่าตัวตาย มักแสดงอารมณ์อย่างโกรธ ตื่นเต้น และเป็นกลางอย่างชัดเจน ซึ่งแตกต่างจากจดหมายของผู้ที่ฆ่าตัวตายทั่วไป ในขณะที่จดหมายลาตายของผู้ที่ฆ่าตัวตายทั่วไป มักแสดงอารมณ์เช่น ความเอาใจใส่ ความรัก ความเศร้ามากกว่า สิ่งที่น่าสนใจคือในจดหมายลาตายของผู้ที่ฆ่าคนอื่นก่อนฆ่าตัวตาย คำว่าเงิน ปรากฏเป็นอันดับสามด้วยความถี่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าความถี่ในการปรากฏของคำว่าเงิน ในจดหมายของผู้ที่ฆ่าตัวตายทั่วไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้บ่งชี้ได้ว่าปัญหาทางการเงินอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าคนอื่นก่อนฆ่าตัวตาย สำหรับผู้ที่ฆ่าตัวตายทั่วไป หลังจากคำว่าแม่และพ่อ คำที่พบบ่อยได้แก่ คน หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลูกชาย หนึ่ง จุดหกเปอร์เซ็นต์ คำพูด หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครอบครัว หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าก่อนตัดสินใจฆ่าตัวตาย ผู้ตายมักคิดถึงความสัมพันธ์กับคนรอบตัว และครอบครัวเป็นหลัก รายงานระบุว่าสาเหตุของการฆ่าคนอื่นก่อนฆ่าตัวตาย แตกต่างกันไปตามความสัมพันธ์กับเหยื่อ หนึ่ง กรณีเหยื่อเป็นลูก ผู้ปกครองวัย สามสิบถึงสี่สิบ ปี มักระบุว่าภาระทางการเงิน หรือปัญหาสุขภาพของลูกเป็นสาเหตุหลัก สอง กรณีเหยื่อเป็นพ่อแม่ ผู้ที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี มักระบุว่าภาระการดูแลและความยากลำบากทางการเงินเป็นสาเหตุสำคัญ ทีมวิจัยเสนอว่าเพื่อป้องกันเหตุโศกนาฏกรรมเหล่านี้ จำเป็นต้องมีนโยบายสนับสนุนหลายด้าน เช่น ขยายระบบสวัสดิการสังคมเพื่อช่วยด้านการเงิน สอง เพิ่มบริการสังคมเพื่อแก้ไขความขัดแย้งในครอบครัว สาม ขยายการเข้าถึงการให้คำปรึกษาทางจิตใจ หากมีความรู้สึกซึมเศร้าหรือมีปัญหาที่พูดยาก หรือมีครอบครัวคนใกล้ชิดที่กำลังประสบปัญหา สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางสายด่วนป้องกันการฆ่าตัวตาย หนึ่งศูนย์เก้า หรือ เอส เอ็น เอส สังดำ มาเดแลนด์ ดอท คอม